สวัสดีครับ วันนี้พวกเรากลุ่มเทส วันนี้เรามาสถานที่ทางพระพุทธศาสนาครับ ก็คือวัดเสมียนนารีครับ พอแล้ว
ครับสวัสดีครับก็วันนี้เราจะพาไปรู้จักสถานที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาครับซึ่งก็คือเรามาที่วัดเสมียนนารีครับ ก็มันตั้งอยู่ที่ถนนวิภาวดีตรงข้างทางรถไฟนะครับ ก็วัดเสมียนนารีนะครับ สามารถเดินทางได้โดยรถ ส่วนตัวรถประจำทางครับรถประจำทางที่ผ่านก็คือสาย29ครับ ก็
วันนี้นะครับเราก็มาถึงวัดเสมียนแล้วครับ เราจะมาดูกันว่าภายในวัดมีอะไรบ้าง และ
และเราก็จะไปสัมภาษณ์พระสงฆ์นะครับ ว่าความสัมพันธ์ของคนไทยกับศาสนาพุทธเนี่ยต่างจากอดีตยังไงครับ
ครับไปกันเลยครับ
และนี่คือศาลาการเปรียญนะครับ เวลาที่มีศาสนพิธีอะไรต่างๆ ก็จะมากระทำกันที่นี่ครับ เช่น การฟังเทศน์ฟังธรรม
513
5 5 5 บวก 2 บวก 1ได้8เลยเอาคูณ3กันครับต่อจากนี้นะครับเราก็จะไปทำการลอดโบสถ์นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ เชิญทางนี้ครับ
เข้าไปเลยฮะ
ครับทีนี้ก็มาถึงโบสถ์ของวัดเสมียนนะครับ เป็นที่ประกอบกิจของสงฆ์นะครับ เช่น การทำวัดเช้า การทำวัดเย็นครับ
ในปัจจุบัน คนที่มาเข้าวัดเนี่ยต่างจากในอดีต
ก็ เข้ามาก็คือพูดถึงถ้าเข้ามาวัดก็คือจุดประสงค์เดียวกันคือ มาทำบุญ แต่ว่า มาทำบุญในเทศกาลหรือว่าทำประจำนี่ มันอยู่ตรงนี้แต่เมื่อก่อนนี่ญาติโยมที่เข้ามาทำบุญนะคือว่ามาทำบุญประจำทำบุญประจำแบบวันพระวันอะไรอย่างเงี้ยก็เข้ามาหรือมาทำทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยแต่เข้ามาทุกวัน เดี๋ยวนี้อะไรมันเจริญขึ้นมาเยอะก็เลยเปลี่ยนแปลงจิตใจคนไปบางคนก็ไม่มีเวลามั่งมาตามเทศกาลอย่างเงี้ย แต่ปีนึงจะมาได้สัก 2-3 หนก็ยังดี ดีกว่าไม่เข้ามาซะเลย บางคนนะบ้านอยู่ใกล้ๆวัดยังไม่เคยเข้าวัด บ้านอยู่ใกล้ๆวัดไม่เคยเข้าวัดแต่คนที่เขาเข้านะคือว่าเขามาด้วยใจศรัทธา เขามาทำบุญทำทาน บางคนก็มาแบบ ไม่รู้จะไปตรงไหนสิ้นหวังอะไรเข้ามาศึกษา เข้ามาทำปงพูดง่ายๆคือปงอ่ะ บางคน ไม่ใกล้จะตายก็ไม่อยากจะเข้าวัดบางคนพูดง่ายๆบางคนไม่เคยเข้าวัดเลยตลอดชีวิตเข้าวัดทีเดียวคือตาย เขามาเผาที่วัดอย่างเงี้ยบางคนนะ มันมีทุกอย่าง
แล้วในหนึ่งปีนะครับช่วงไหนที่คนจะเข้าวัดเยอะเลย
ในหนึ่งปีนี่จะเป็นเทศกาล เข้าพรรษา วันเข้าพรรษา แล้วก็วันพระในพรรษาไตรมาส ญาติโยมจะเข้ามาทำบุญเยอะ แบบว่า ช่วงเข้าพรรษานี่ ญาติโยมจะถือโอกาสอะไรรอบเข้าพรรษาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ ก็มาปฏิบัติธรรมถือศีลแปดถือศีลอุโบสถ เนี่ยแต่ส่วนมากจะมีแต่ผู้หญิงนะผู้ชายไม่ค่อยมี ผู้หญิง100ผู้ชายจะมีสัก10 คน จะเยอะกว่า
พอแล้ว
นะมีอะไรจะถามอีกไหม
ฝาก หลวงพี่ฝากถึง
ฝากอะไรจะให้คน
อ๋อฝากถึงญาติโยมเหรอ ญาติโยมทั้งหลาย ถ้าจะเข้าวัดเข้าวาถ้าคิดจะทำบุญน่ะไม่ต้องถือโอกาสวันนั้นวันนี้นะ ขอให้เข้ามาทำได้ตลอด ไม่ว่าเวลาไหน ไม่ต้องมาถือว่าปีใหม่ก็ไปทำเข้าพรรษาก็ไปทำ วันมาฆะก็ไปทำไม่ใช่ ขอให้เราทำทุกวันเถอะทำทีละนิดทีละหน่อยก็ทำบุญแล้ว ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ทำเราคิดอยากจะมาเราก็ได้บุญแล้ว เราได้บุญตั้งแต่เราคิดว่าเราจะมาทำบุญนั่นแหละ ได้ตั้งแต่ตอนนั้นเลยแหละ เรายิ่งโยมญาติโยมมาทำบุญมาทำทานมาทำด้วยใจบริสุทธิ์ มาวัดก็ มีความสุขกายสุขใจอย่างนั้นยิ่งจะได้บุญเยอะ ถ้ามาแล้วใจบอกว่าอยากมาวัด มาวัดแล้วทีนี้ อยากจะไปโน่นไปนี่แต่ใจไม่สงบไม่นิ่ง อยากจะไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่อีกมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะ ขอฝากญาติโยมไว้อย่างนี้แหละ
ครับวันนี้เราก็ได้รับความรู้มากมายจากวัดเสมียนนารีแห่งนี้นะครับ
และเราก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะครับ ช่วยกันทำนุบำรุงศาสนาพุทธนะครับอย่างเช่นเริ่มที่ตัวเราเอง เช่นการเป็นคนดี การทำบุญทำทานนะครับ
ครับแต่ที่สำคัญที่สุดทุกศาสนาสอนให้เราเป็นคนดีนะครับ
ขอบคุณครับ